หนุ่มลาวพูดเอง คนในหมู่บ้านข้ามมาทำงานที่ประเทศไทยแทบหมดทั้งหมู่บ้านนะคะเนาะ กราบสบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวน้อย Channel ค่ะ มาพี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็มีเรื่องมีราวมาฝากมาต้อนคือเก่าเช่นเคยนะคะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สาวน้อยมีเรื่องราวมานำเสนอนะคะ เป็นเรื่องราวของหนุ่มลาวท่านหนึ่งที่ออกมาพูดเกี่ยวกับคนในหมู่บ้านของเขานะคะ ที่ข้ามมาทำงานที่ประเทศไทยแทบจะหมดทั้งหมู่บ้านนะคะเนาะ เขาเล่าว่านะคะเนาะ คนในหมู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่จบแค่ประถมมัธยมก็ข้ามมาทำงานที่ฝั่งไทยแล้วนะคะเนาะ รวมถึงเพื่อนๆนะคะ หมู่เพื่อนที่เรียนจบแต่ละสาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพครู หมอ ไฟฟ้า หลายๆสาขานะคะเนาะ ที่ว่าทำงานจบมา เอ้ย ไปเรียนจบมา จบถึงปริญญาตรีเนาะ ก็ยังต้องลาออกมาทำงานที่ประเทศไทยนะคะเนาะ แล้วบางคนเข้าไปทำงานกับรัฐบาล ไปสมัครเป็น อย่างเช่นครูอาสาอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ครูอาสา เป็นแพทย์หมออาสานะพี่น้องเนาะ อยู่ได้แต่ 4-5 ปี เพราะว่าหยัง เพราะว่าไม่ได้เงินเดือน ก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องกินต้องใช้นะคะ ไปทำงานก็ต้องมีค่าน้ำมัน มีค่ากินค่าอะไรหลายๆอย่างนะพี่น้อง สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ ลาออก แล้วก็ข้ามมาฝั่งไทย ทำงานที่ประเทศไทยเยอะแยะ เดี๋ยวสาวน้อยจะให้พี่น้องไปฮับชมคลิปของเพิ่นนำกันก่อนนะคะ ว่าเพิ่นเว้าว่าจั่งใดแหน่นะพี่น้อง ไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า
ส่วนมากคนลาวที่มาทำงานในไทยจะเรียนจบแค่ ม.ต้น และ ม.ปลาย ใช่ครับพี่ ส่วนมากจะจบ ม.ต้น มากกว่านะ เดี๋ยวนี้นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะจบ ม.ปลาย แล้วก็จบปริญญาตรีก็มีนะเมื่อก่อน แต่ว่าตอนนี้ส่วนมากนักเรียนแทบจะไม่มีแล้วนะ แถวบ้านผมนะ พอถึง ม.ต้น แล้วก็จะออกมาทำงานไทยหมดเลย เดี๋ยวนี้แถวบ้านผมแทบจะทุกบ้านนะครับ ใช้คำว่าทุกบ้านนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเพื่อนผมที่เรียนจบนะครับ บางคนเรียนจบหมอ บางคนเรียนจบครู บางคนเรียนจบกฎหมาย บางคนเรียนจบไฟฟ้านะครับ บางคนเรียนจบวิศวะก็มีนะครับ แต่ไม่มีงานทำนะครับ บางคนเรียนจบการตลาด เพื่อนผมหลายๆ คน ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่ามันไม่มีงานทำนะครับ บางคนเข้าไปทำงานกับรัฐบาลนะครับ เป็นอาสาสมัครอย่างนี้ บางคนก็ทำ 4-5 ปี ก็ไม่มีเงินเดือน ไม่ได้เงินเดือน เขาก็ต้องออกมาทำงานที่ประเทศไทย ก็คือเยอะมากครับ เดี๋ยวนี้คนเรียนน้อยมากนะครับ เดี๋ยวนี้นักเรียนที่ลาวแบบน้อยมากนะ แถวบ้านผมนะ เฉพาะแถวบ้านผม แค่แบบเรียนจบ ป.5 แล้ว ม.1 ม.2 ม.3 แล้วก็เริ่มออกกันแล้ว ออกมาทำงานที่ประเทศไทยทุกบ้านเลยนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านผมนะครับ มีประมาณ 300 หลังคาเรือนนะครับ มีคนที่มาทำงานที่ประเทศไทยทุกบ้านนะครับ บ้านไหนที่มีน้อยสุดก็คือหนึ่งคน แต่ถ้าเยอะสุดก็คือหมดทุกคนนะครับ ใช้คำว่าหมดทุกคนเลยครับ บางบ้านก็มีแค่คนเฒ่าคนแก่ พ่อแม่อยู่บ้านเลี้ยงหลานนะครับ ส่วนมากเขาก็จะมาทำงานกันที่ประเทศไทยทั้งหมด หมดทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ ทั้งหมู่บ้านเลย บ้านคนลาวที่มีบ้านอยู่นะ แถวบ้านผมนะ ทุกหลังนะ ได้จากการทำงานที่ประเทศไทยทุกหลังเลยนะครับ
นะคะพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง ฟังแล้วมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะเนาะ เรียนจบมาก็ไม่มีงานให้ทำเนาะ เพราะว่าที่ สปป.ลาว ของเรายังไม่มีโรงจักรโรงงาน บ่มีโฮงจักรโฮงงานอิหยังหลายพอปานใดนะคะเนาะ เป็นครู เป็นแพทย์ อาสาสมัครก็คืออยู่ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเงินเดือนนะคะ ไม่ได้ตัวเลขเข้าไปเป็นพนักงานของรัฐสักทีเนาะ ก็จำเป็นต้องได้ หลายๆ คนก็จำเป็นต้องได้ลาออกจากอาชีพที่รักเนาะ แล้วทุกวันนี้นะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มาเฮ็ดงานประเทศไทยก็คือบ่มีเงิน อยู่ไม่ได้นะคะเนาะ เพราะว่าอิหยัง หลายๆ อย่างพี่น้อง หนึ่ง สมมุตินะ ถ้าว่าเราเนี่ยทำนา ทำนาต้องมีอะไร มีเงินซื้อน้ำมัน เติมใส่รถเพื่อไถนา แล้วก็ยังจ้างคนอื่นเขาอีกเนาะ มาทำนาเนาะ บ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะพี่น้อง กว่าจะได้กินข้าวเนี่ยเนาะ ค่าใช้จ่ายก็หลายเติบพี่น้องเนาะ บวกกับทุกวันนี้ก็เงินเฟ้ออีก เงินเฟ้อ ข้าวของแพงนะคะ ทุกอย่างเลย แพงไปหมด ค่าครองชีพต่ำเนาะ หนักเลยพี่น้อง ก็คือแบบ ข้าวของส่วนมากก็จะนำเข้าจากประเทศไทยเนาะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ย M100 ขวดละ10กว่าบาท ไปถึงฝั่งลาวนี่แบบ ราคาเพิ่มขึ้นอีกเนาะ เพราะว่าเขาก็ต้องเสียภาษีนำเข้าค่ารถค่าอะไรอีก อันนี้ก็เข้าใจนะพี่น้องเนาะ ไปถึงประเทศลาวก็คือขายแพงขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยเนาะ ต่างกันมากเลยนะพี่น้องเนาะ อ่ะ อยู่ไม่ได้หรอกเนาะพี่น้องเนาะ ทุกวันนี้นะคะ ถ้าไม่มาทำงานที่ประเทศไทยบอกเลยว่าอยู่ยากมากเนาะ สำหรับบางคนอาจจะมองว่าไปอยู่บ้านเราก็ไม่ตายนี่หว่า ก็อยู่ได้อยู่สบาย ก็ใช่อยู่นะคะ สำหรับเราที่แบบว่าไม่ได้ต้องการดิ้นรนอะไรมากมาย ก็หาปูหาปลา ทำไร่ทำนาก็กินไปวันๆก็โอเคก็อยู่ได้เนาะ แต่ว่าค่าไฟค่าใช้จ่ายอย่างอื่นก็ต้องได้เสียอยู่นะคะเนาะ ค่ารถค่าลาน้ำมันไปธุระปะปังเนาะ ก็ต้องได้ใช้ได้จ่ายอยู่ดีเนาะ แต่ว่า ถ้าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอยากมีอนาคตที่ดี อยากได้อยากดี อยากมีเหมือนเพื่อนอะ เพื่อนมีรถเราก็อยากมีเหมือนกัน เนาะ ก็คือต้องดิ้นรนค่ะ ดิ้นรนไประดับหนึ่งเลยเนาะ สาวน้อยก็คือกัน <laughs> เห็นหมู่มีรถสาวน้อยก็อยากมี สาวน้อยก็มาหาเงินที่ประเทศไทยก็เก็บออมรอมริบไปเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบ คนเรามันความคิดไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับบางคนก็คิดว่าเขาพอแล้ว เขาพอแล้วแค่นี้ แต่ว่าเรายังไม่พอ เราก็หาเพิ่มได้นะคะ ดิ้นรนไปต่อไปนะคะเนาะ นะพี่น้อง ซึ่งสาวน้อยนะคะ เข้าไปดูอัตราการแลกเปลี่ยนเมื่อวานเนาะ 1,000 บาท เท่ากับ 710,000 กีบแล้วพี่น้อง จะอยู่ยังไงให้รอดก่อนเนาะ จะอยู่ยังไงให้รอดก่อน ก็คือ ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลย มีแต่แบบว่า อ่อนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ยากแล้วค่ะ ทุกวันนี้อยู่ยากเนาะ อ่ะ กลัวเหมือนกันว่า 1,000 บาทจะถึง 1 ล้านกีบเนาะ สักมื้อหนึ่งนะคะ ถ้ายังแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้นี่แบบแย่ แย่เลยเนาะประชาชน อ่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้คือเก่านะคะเนาะแล้วก็ที่กล่าวมาทั้งหมด ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะ ตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องก็คอมเมนต์เพิ่มให้ด้วยนะคะเนาะ สำหรับคลิปที่ผ่านมาพี่น้องสาวน้อยอยากจะ ขอบคุณพี่น้องนะคะ FC ทั้งหลายที่คอมเมนต์กันเข้ามาบ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ ติชมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ซึ่งมันเฮ็ดให้สาวน้อยได้รู้ว่าตัวเองเนี่ย ยังขาดตรงไหนบ้าง ตรงไหนที่ ทำไม่ถูกอะไรประมาณนี้เนาะคะเนาะสาวน้อยก็พยายามอ่านแล้วก็ปรับปรุงไปตามที่พี่น้องติชมเข้ามานะคะเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเก่านะคะพี่น้องฝากคอมเมนต์กันเข้ามาคือเก่าเลยนะคะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ